เหตุของและของเก่าอีสานเฮาบ่เคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบ่เคยลืมจำใส่ใจพันผูกและปลูกฝังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบ่เหือดหายจากคนอีสานบ่เหือดหายจากคน อีสาน มวนเด โอ้โห โอ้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 นอโอ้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  นอ
ปรบมือต้อนรับครับคู่แฝดโอเอ
สวัสดีครับโอครับสวัสดีครับเอครับผู้ฝากเอครับสังกัดไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับสวัสดีพี่แบงค์ด้วยนะครับและก็แฟนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
นี่ โอ้โห ชื่อโปรเจกต์นี้ชื่อโปรเจกต์ว่าอะไร
หมอลำรินไวครับ
หมอลำ
รินไว
ลินไว
ลินไวครับ
อ๋อ
ลินไวมาจากไหน
มา คำว่าลินไวมาจากไหนเอาสิ
ครับมาจากการที่เราผวนคำของไรวิน
อ๋อ
ลินไวลินไวก็ถ้าเปรียบเหมือนคนชอบดื่มเหล้าเนี้ย
ครับ
เฮ้ยลินมาไวๆหน่อยไม่ไหวแล้วหิวอย่างเงี้ย
ลงแดงแล้ว
แล้วเลยคนที่ชอบจังหวะเร็วๆ
ครับ
เอาจังหวะไวๆเร็วหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ อยู่ในวงการถ้านับไปจำนวนปีคู่แฝดอยู่ในวงการเพลงมานานแค่ไหนแล้ว
21 ปีครับ
โอ้โห
หุยเลยครับ
21 ปีผมหูยเลยนะนี่คือสามสาวนะครับที่ร่วมโปรเจกต์นี้
ครับ
ในสังกัดไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์ไปเล็งเห็นสามสาวนี้ได้ยังไง
คือวันนั้นผมเดินไปผมไปเจอข้างทางพอดี
โอ้ย แล้วก็หิ้วมาเลย เฮ้ยคนนะ
เอาเลย
คนไม่ใช่แมวนะเฮ้ย
เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับเราเห็นไทม์ไลน์แต่ละคนกันอยู่แล้วว่าทำอะไรกันอยู่นะครับคือเพลงอีสานเมืองม่วนเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันได้ทำมาแล้วแต่ยังไม่ได้เผยแพร่
อืม
ผมก็เลยเฮ้ยอยากจะนำเพลงนี้มาเผยแพร่ใหม่เอามา recover ใหม่ แล้วก็มองเห็นสามสาวเฮ้ยมันมีท่อนหนึ่งที่บอกว่ามาเด้อเฮามาม่วนขอเชิญชวนน้องและพี่เฮ้ยต้องหาแนวร่วม
ครับ
ก็ได้เลยได้สามสาวนี้เข้ามาร่วมมันก็เลยเกิดความลงตัวทั้งดนตรีทั้งเนื้อร้องทั้งจังหวะ
ครับ อืม
ทั้งคนร้องลงตัวก็ ตกผลึกเอาเพลงนี้แหละเปิดหัวโปรเจกต์เลย สวัสดีครับพวกเราศิลปินจากค่ายไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์
สวัสดีค่ะ ไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามของคู่แฝดโอเอและก็น้องๆในบริษัทไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับ
และถ้าชอบเพลงอีสานเมืองม่วน และก็ทุกๆ เพลงของศิลปินในไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์ของเรานะคะ สามารถขอมาได้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ทางช่องทาง Facebook YouTube TikTok ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะคะ
ฝากติดตามผลงานเพลงอีสานเมืองม่วนทางช่อง YouTube ไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์ไว้ด้วยค่ะ
รับรองว่าพี่น้องม่วนสมซื่ออีสานเมืองม่วนแน่นอนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ